มาติดตามบิ๊กวอร์ผ่านโลก แกร่งพร้อมลุย รัสเซียติดตั้งขีปนาวุธAvangardเร็วเหนือเสียง 27 มัค ติดอาวุธชั้นสูงนักรบ 85% แล้ว ท่ามกลางการประกาศแจ้งเตือนการโจมตีทางอากาศในทุกพื้นที่ของยูเครนเมื่อเช้าวันศุกร์และรายงานการระเบิด รวมถึงฝ่ายบริหารเคียฟมีการเรียกร้องให้ประชาชน ฟังคำเตือนเกี่ยวกับภัยโจมตีจากขีปนาวุธ มาจากเขตคาคอฟ ดาเนโปเปรตอฟ คิโรโวกราด ปอตวา และวินนิซา นายกเทศมนตรีเมืองเคียฟ วิทาลี ครินโก รายงานเหตุระเบิดในละแวกใกล้เคียงอย่างน้อย 3 แห่งของเมืองหลวง และเรียกร้องให้ประชาชนยังอยู่ในพื้นที่หลบภัย อเล็กซิคูเลบา ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารของภูมิภาคเคียฟ อ้างว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศรอบเมืองหลวง พบว่ามีขีปนาวุธเข้ามาเกี่ยวข้องในการโจมตีด้วย ทางด้านของเซเลนสกี้ต้องออกมาประกาศภาวะฉุกเฉินด้านพลังงาน เป็นการยอมรับแบบไม่เต็มใจนักว่าเคียฟและนาโตแอบแฝงกำลังตกอยู่ในสภาวะเป็นรองในสนามรบอย่างปิดไม่มิด ฐานบัญชาการถูกพังยับ หน่วยทหารขาดการส่งบำรุง และเสบียงขาด พลังงานก็ซ่อมแซมอาวุธไม่ได้ สูญเสียกำลังพลทั้งของยูเครนและต่างชาติทุกวัน แต่ทางด้านของรัสเซียกำลังเฉลิมฉลองวันครบรอบการก่อตั้งกองกำลังขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียในวันที่ 17 ธันวาคมของทุกปีอย่างคึกคักด้วยขวัญและกำลังใจของผู้ปฏิบัติงานรัสเซียทุกระดับ เป็นการเปิดตัวผู้บัญชาการแม่ทัพหน่วยขีปนาวุธซึ่งไม่ค่อยออกสื่อบ่อยนัก ออกมาประกาศศักยภาพของกองทัพรัสเซียที่แข็งแกร่ง ทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์และเหล่านักรบที่ติดอาวุธระดับสูงอย่างเปิดเผย ส่งสัญญาณถึงอเมริกาและนาโตว่าพร้อมเผชิญหน้าไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อม วันที่ 17 ธันวาคม 2565 สำนักข่าวทัสรายงานว่าเซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเปิดเผยว่ากองทหารที่ติดอาวุธด้วยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกAvangardได้เข้าสู่หน้าที่การต่อสู้ที่ฐานยิงขีปนาวุธยาเนสกอยในเขตออเรนเบิร์กทางตอนใต้ของเทือกเขาอูราลกระทรวงยังระบุอีกว่าวันนี้กองทหารอีกกองหนึ่งซึ่งติดอาวุธด้วยระบบขีปนาวุธAvangardได้ปฏิบัติหน้าที่รบที่ฐานยิงขีปนาวุธยาเนสกอยคือของขวัญที่แท้จริงสำหรับวันแห่งกองกำลังขีปนาวุธยุทธศาสตร์ในวันนี้ หัวรบของขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกAvangardสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงระดับ 27 มัค ประมาณ 32,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะเคลื่อนที่และสามารถป้องกันขีปนาวุธพลเอกอาวุโสเซอร์เกย์คาราเยฟผู้บัญชาการกองกำลังขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียได้มีการเปิดเผยว่านักรบรัสเซียติดอาวุธด้วยอาวุธชั้นสูงมากกว่า 85% แล้วเขากล่าวในการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ครัสนายาเวสดาสื่อของกระทรวงกลาโหมที่มีการเผยแพร่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผู้บัญชาการทหารกล่าวว่าการรบของกองกำลังขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียประกอบด้วยยานขนส่งมากกว่า 60% และอาวุธนิวเคลียร์ของกองกำลังนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ของรัสเซีย ซึ่งช่วยให้หน่วยรบพร้อมด้วยความสามารถในการบัญชาการรบและการควบคุมระดับสูง สามารถบรรลุภารกิจที่ได้รับมอบหมายได้อย่างน่าเชื่อถือ รวมถึงการป้องปรามด้วยอาวุธนิวเคลียร์ คาราคาเยฟเน้นว่ากองกำลังขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียจะดำเนินการทดสอบยิงขีปนาวุธข้ามทวีปจำนวน 8 ลูก จากฐานทดสอบ 2 แห่ง ทั้งจากท่าอวกาศเปลเซสและคาปุสตินยาโฟรสเตตในปี 2566 ในปี 2565 กองกำลังขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียได้ทำการทดสอบยิงขีปนาวุธเชิงกลยุทธ์ 4 ครั้ง ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือสูงของระบบขีปนาวุธเหล่านี้ หนึ่งในนั้นประสบความสำเร็จในการทดสอบเปิดตัวระบบ ICBM บนไซโล คือขีปนาวุธซามัสชั้นนำของรัสเซีย ซึ่งดำเนินการจาก Plesetsk First Stage Testing Cosmodrome ขีปนาวุธที่ตะวันตกยำเกรงที่สุด ประธานาธิบดีปูตินได้มีการเปิดตัวตั้งแต่เดือนมีนาคม 2561 แต่มีการนำออกมาใช้ทดสอบยิงให้เห็นในปีนี้ นอกจากการรบดำเนินต่อไปไม่หยุดพักแล้ว การสอบสวนชี้ที่มาของโดรนที่ใช้โจมตีรัสเซียก็ได้รับการเปิดเผย สำนักข่าว RIA Novosti รายงานว่าโดรน UAV ที่เคียฟใช้งานนั้นผลิตโดย Spectreworks ผู้ผลิตของสหรัฐ ตั้งอยู่ในเมืองสกอตเดล รัฐแอริโซนา ในเขตเมืองฟีนิกซ์และทำการประกอบชิ้นส่วนในโปแลนด์ มีรายงานว่าหลักฐานดังกล่าวถูกรวบรวมระหว่างปฏิบัติการของยูเครนหลายครั้ง ที่มีเป้าหมายที่โครงสร้างพื้นฐานของรัสเซีย ในเมืองเซวาโทพอลและภูมิภาคเคิร์ส เบลโกรอด และโวโรเนส การประกอบขั้นสุดท้ายและการทดสอบบนเครื่องบินของ UAV เกิดขึ้นที่สนามบินเซอร์ชูฟทางตะวันออกเฉียงใต้ของโปแลนด์ ซึ่งสหรัฐและพันธมิตรใช้เป็นศูนย์กลางในการจัดหาอาวุธให้กับยูเครน ผู้สืบสวนอ้างว่าเครื่องบินดังกล่าวติดอาวุธ และเปิดตัวจากสถานที่ใกล้กับเมืองโอเดซาและเมืองครีวอยร็อกของยูเครน เป็นอันว่าหลักฐานบ่งชัดว่าสหรัฐและโปแลนด์เป็นแกนหลักในการสู้รบ แม้ว่าจะปฏิเสธคอเป็นเอ็นว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ต้องการปะทะกับรัสเซีย
มันหนึบญี่ปุ่นแท้ต้องนี่เลยชิโนะมันหนึบอาหารคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำทำจากมันญี่ปุ่นแท้ 100% เหมาะมากๆสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก low sugar อีกด้วยนะครับ มี 2 แบบให้เลือกสรรทั้งสีเหลืองเบนิฮารุกะ กลิ่นหอมรสชาติหวาน และสีม่วงโอกินาวานุ่มหนึบหนับละมุนลิ้นสุดๆ 1 ห่อขนาด 300 กรัม ในราคาเพียง 189 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เมื่อซื้อ 6 ห่อ 1,090 บาท